ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ซักอุสิพามา จุเนื้อครับ ตับสดๆเลยพี่น้องมื้อนี้ไปเห็นตับมาตับสดๆเนื้อสดๆครับไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ครับเดี๋ยวให้ ยายตาดำเล่า เป็นได้เท่า เนื้องามบ่ เนื้อสันครับ นี่ โอ้ย สุดยอด เบิดคำสิเว้าครับเนื้อใหม่ๆเด้ครับขาใหม่ๆนี่ นี่ นี่ครับเนื้อยังเต็มอยู่ครับเป็นบ่ครับ ตับสดๆพี่น้อง เจ๋วพี่น้อง โอ้ย สุดยอด เอาเดี๋ยวจะมาอยู่มากินน้ำกันได้เดี๋ยว จังมาเบิ่งว่าทางอุติขออยากเห็ดแก้วแป๊บหนึ่งพี่น้อง ครับสั่งอุเทศแก้วได้ครับต้มเอ้าไฟดับบ่ ฮะ ครับ พี่น้องดูดีๆกับไฟกระตัด แต่คือเพียมันต้องต้มแบบนี้ครับ ต้มเพียซะก่อนถึงเอาครัวพี่น้อง ข้าวคั่วต้องใส่ก่อนพี่น้องสูตรของผม เส้นให้สะอาดด้วยครับต้ม ใส่ข้าวคั่ว โทรศัพท์โทรมาให้พี่ไปรับแล้ว ครับ คนข้าวคั่วให้แหลกครับ ได้การแล้วครับครับครับ หอมพี่น้อง หอมหิน คนนะหอม พี่น้องหอมข้าวคั่วหอม
แป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันได้อพี่น้องนะ พี่น้องแม่แล้วคนนะครับเบิ่งเกี๊ยวครับ อุ้ยหอมข้าวคั่วพี่น้อง เป็นไงเท่าแซ่บปะ เกี๊ยวเกี๊ยวสุดยอดเลยครับบักแตงกันไหมครับ นี่ครับ โอ้ยเหนียวตุยได้พี่น้องผม นี่ครับ อืม แซ่บ จะจำกับบักแตงกับแซ่บแล้วช่วยจำกับเนื้อสิปันเลยครับ ดี พัดปิดไว้ซื้อมาเป็นพก ยอดเส้นนี้เจ๊น้อยจะเป็นยังเขาดีครับ ผมเลยบ่ ผมเลยพ่อแล้วครับ
ครับ
โอ้พี่น้องแซ่บ เพราะ สุดยอดเลยครับไปไปอยู่ไปกินน้ำกันแบบนี้มาพี่น้องป้องไปสุภูสุคนบัดนี้มา โอ้ยครับ เนื้องามๆพี่น้องอันนี้อันนี้อันนี้ลาบ ลาบเสียงไห้ ที่มึงดูจัน โน้ลืมมาซ่อน สันครับ สันแล้วก็ ตับงามๆครับ เต้นยิกๆเลยครับเนื้อสดด้วยครับบ่แม่นเนื้อนั่นได้เนื้อถ้าเนื้อบ่สดสั่งบ่กินนะครับ ผม สุดยอดบักไทยไปตายได้ปะ บักเซียนกับเมียบ้านบักไทยกับจะไปยังไงโทรภาษาโทรคือบ่รับรับไปไทย ครับบรรยากาศ ครับเต้นยิกๆดูเห็นบ่ครับ ซิมมึงกันมึงจานซิมมึงดู ซิมมึงก่อนซิมมึงก่อน เดี๋ยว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 หากล่องนั่นไงจนจนจมแก้วขึ้นร่องดูครับ โอ้ เอา สุดยอดพี่น้อง เป็นไงครับ ผมเขาอยู่ว่าท่านแนวเขาชอบมากครับ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย มันแสบแต่เนาะ หวานจ่อยๆเนาะ เอา ขมวะเอาดีกวะ
พอดีแล้ว
เจ้าว่ากินขมเลยบ่นั่น
ไปไปกินไร
ลองนั่งด้วยนั่งลงลองด้วย เอาไปไปสู่มันเป็นอย่างเด่นเห็นอยู่เด่น ไปยัง สุดยอดพี่น้อง น้ำผลไม้อะไรสักเนี่ยใส่น้ำผลไม้วะฮะเขาเกาหลีเคยบ่
ของนอก บ่เอาเลยเอาเลย
เอาลอง เอาหน่อยนึงลองดู
บ่บ่ได้บ่ได้
ฮะ
ผมลองกินแล้วมันอาการมีอาการ
ไม่เป็นน้ำผลไม้ไหม
เออมีอาการ
เฮ้ยพี่น้อง มันไม่ใช่การมันคล้ายๆน้ำไม้พี่น้อง
ผมมันมีอาการ
ฮะ
ผมมันมีอาการ มื้อนั้นเออมื้อนั้นกินไปน้อยหนึ่งเห็นปะที่กินกับพวกเจ้า
เตี้ย
มันจะออกก่อนโตเลย
มาได้ได้หันเลย
รู้เลยว่ามีอาการ ตับบ่หลับ
แต่นั่งนี่ นั่งนั่งนั่งมันสิหมอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันขอขอซอยก่อนแล้วกัน <laughs> มันบดซอยบ่ถนัด
อืมเรื่องเพื่อน อันนี้ ต้มเลยครับเนี่ย เอาซ่อนวะเดี๋ยวให้
ขอจานดีกจาน เมียไปมีผู้บ่าวใหม่ไหม
ไม่ใช่แต่ดำแล้วหยามครับ
อืมครับหรือ
เนาะ แซ่บครับ
จับแบบ
มันสดคักเลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe ครับ
ให้เราเด้อ
ไม่
ตามด้วยกระดิ่งครับ
บ่รู้ เฮ็ดให้หยังบ่รู้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
จู้ระดับ
ตามด้วยกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานครับ
จูจังได๋เป็นเนื้อเศษ
นะครับ
หนึ่งร่าง
มาครับมา ผมก็บ่เคยเห็นเนื้องามปานนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งสีใกล้ๆเลยเป็นปรุงเลย งามครับเนื้อสัน เนื้อสัน
เป็นลูกเต๋าเลย
ครับ
อืม อืม ไปมักลูกเต๋า
เนื้อสันพี่น้อง ครับ แซ่บ สุดยอด
แต่ว่าเมียบ่เป็นหยังมันบ่
เลิกกันแล้วบ่เป็นหยัง
อืมอืม
สุดยอด อ่ะพี่น้องมาบัดนี้มา
กินหลาย บ่แม่น
กินเป็นมันเป็นหมอเลยพี่น้องบัดนี้มามา
มันทำให้ ระบบ ย่อยบ่ดี
เอามานั่ง
กินกินกินครับเย็น
สารอาหารมันถูกจางเจือจางออก นะ
หาเชือกกันพี่น้อง หาเชือกจังหน่อยก่อน เมื่อเอาอีกจังหน่อยมาน้อง
บ่ครับพอแล้วครับ
พอแล้วเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่บาท เขาใส่บาตรนะ
พี่น้อง
เดี๋ยวผมเจ้ายังไงบ้าง
ใส่บาตรใส่ถุงบ่
โอ้ย
ใส่ถุง
เดี๋ยวขอไปทางนี้นะเดี๋ยว มาพี่น้องมาบัดนี้มา
เทร่วมกันเลย ยังกับสร้างเทร่วมกันเลย
คือกัน พระเพิ่นฉันไอ้ เพิ่นฉันร่วมกันซั่นละ
อืม
ตักตามมารั่วกันเอาเขาในบาตร
เขาในบาทเขาในบาทของห้อง
เออน้ำกับเทใส่
ฉัน ฉันในบาตร
น้ำกับเทใส่
บ่ น้ำบ่ได้เทใส่
โอ้ยน้ำกับเทใส่
บ่คันแกงอันราดเอาอยู่แต่ว่าคันน้ำน้ำกินก็บ่ได้เทใส่
บักตูม ลืมบักตูมบัดนี้ใบบักตูม น้อง
จะได้ยิ้มละ
ฉันบัดนี้ฉันเวลาเช้าผมนะฉันเวลาเดียวต่างหากว่าซั่น เอ้ย บวชใหม่ๆนี่หิวดีปานหยังล่ะ เออ
โอ้ยมีแต่แสบคนละเนาะ
แต่ว่า
เอาขายเป็นฮอดเลย
สารภาพ สารภาพเลยตอนบวชนี่กินข้าวแลง
อืม บวชอยู่บ่
บวชตัว กินข้าวแรง
ว่าจักเดือน
สิบโอ้ยเจ็ดมื้อหรือสิบห้ามื้อวะ
อืม
เจ็ดมื้อ กินข้าวแรงวะ
ไปหามึง
กินนี่ยังกินเขาเลยบ่
พัฒนาพี่น้อง
บวชถึงถึงเนี่ยน้ำน่ะหนาวพอดีพระน้ำกันหมู่เดียวกันบวชพร้อมกันอ่ะ
เชื่อมั้ย
ปรุงอาบัติบ่
บอกว่า บอกว่าบดบด
หมูเพื่อนเซโรดีน้ำพอเสียเขา
มามา บดมามาดๆ
ไปอยู่ไปีใส่ลาย
หืม
ไปอยู่ไปใส่ลายอย่างมันสุก
อืมครับนะ
แล้วตีไข่ใส่ ตีไข่ใส่เราบดบดบดดีๆห้ามยำคันยำมันสิมันสิมันสิผิดศีล
อาบัติบ่
เออให้เลือดเลือดเลือดอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวไป
กินขึ้นน้ำเนี่ย
ขอพรพี่น้อง
บดมาม่าใส่เขาอัน
อ่า
เป็น
ไข่
เป็นน้ำปานาบ่
อืมเฮ็ดแบบนั้น
มันดีเอ็นเห็นป่ะเวลาเนี่ยมันกับพักให้เฮา พักพักเสียงเขาจะวันไทยอยู่ด้วยนั่น
เอายอดต่อ
อ๋อ แต่ว่าตัดเอา
อ๋อมันไทยอยู่
ประหยัดแบตเตอรี่
อืมครับพี่น้อง
บักนั่นก็ซื้ออันนี้ เขาก็ใส่แบบนี้กันเห็นผมเห็นเขาไลฟ์สด
อันนี้ก้อยเจียวให้พี่น้อง ยายเอมันอยากกินก้อยเจียวให้ที่แซ่บป่ะท่าน นะครับ แซ่บป่ะครับ
เขาไลฟ์สดเขาใส่กล้องหนึ่งบ่
บ่ได้ ได้กันได้กันแต่ว่าเขาต้องใส่แอปมันได้
บ่ได้ อืม
โหลดแอปเขาโทรศัพท์
อืมไปผ่านแอปมัน
ว่ามันจังค่อยจะเห็นข้อความมันที่เขาคุย
พี่น้อง ตับมันหวาน ครับมัน
เจียว
อืม
น้ำตาลซื้อมาโลหนึ่งมาเลยสิ น้ำตาลซื้อมาโลหนึ่งมาเลย
อืมครับบ่
หวานไทย
อืม
ใส่ตับ ใส่ตับ
ตายยังไม่ได้ พี่น้อง
ก็หวานเนาะบอกว่าหวานตับหวานหวาน น้ำตาลซื้อมาโลหนึ่งก็เหมือนได้พี่น้องเลย ใส่ตับ คนนะครับแบบดีดีสุดยอด
ใช่ ใช่อยู่บ้างไง คือเขาเขากินแต่เช้า กินเลยโอ้กินแต่เที่ยงกินเลย แต่บานนี้มันแรงมันจะไปกิน เพราะใครลืมมันบ่ย่อย พี่น้อง มันมีสูตรของหมอโอ้ยหมอเขาบอกเลย
หนักเช้าเบาเที่ยง
เออ
เลี่ยงมื้อเย็น
เขาบอกเลย
ตอนแรกให้เศร้า
มื้อเย็นกินยังได้ก็หันแม่งเข้าไปกินมื้อเย็นอ้วน มื้อเย็นมื้อเช้ากินยังได้กับบ่อ้วนครับ
มื้อเย็นมื้อเย็นน่ะเฮ็ดแนวใหม่
อืม
กินมันอ้วนแล้วจะไม่มันตายมาเดี๋ยวเลย
มื้อเย็นเฮ็ดแนวแนวอื่น
อาจารย์ไม่มือเย็นเย็นเรื่อยๆเลยครับตับหวานครับ
ขอบมังตาย
มันคั่วเขาทำเหมือนถามมัน
ถึงอยู่เราถึง เราว่าเราถึงอยู่เนาะ
ไปเที่ยวอินเดียมาจากมื้อ
เราถึงอยู่เนาะ
สองสามมื้อบ่เห็นหน้าไปเที่ยวอินเดียเด็มาจากเมือง
ไปอยู่นี่ตัว
ไปสุพรรณ
ไปสุพรรณมา
สุพรรณแล้วก็ไป
อินเดีย
มีเปรย์เหรอ
ที่เห็นภาพอยู่อินเดีย
อืม
เปรย์นอนเหรอ มึงนอนอะไรบ้างนอนเสาเลย
มึงมึงไปนอนด้วยมึงไปนอนมึงด้วยนอนดีแค่นี้
คือมีเพลงอินเดียถึงเด้
เปรย์มีเปรย์
ในคลิปบ่
อืมในคลิป
มามึง
มันมีเพลงอินเดียเด้ในคลิปอ่ะ
มุกใส่มาอีกบุญน่ะ
อ๋อคลิปที่ผมส่งให้เจ้ามีเพลงอินเดียเด่น
โอ้ยตายเลยแม่เนาะ
คนละเรื่องเดียวกันอีก
ไปคนละเรื่องเลย
คลิปเป็นได
พี่น้องพัฒนา
เอาบักไทยบ่ได้ เดี๋ยวกูจะให้มึง
ส่งให้
เออบักไทยบ่ได้โอ้ให้บ่ตลูกพี่กู
โอ้ตาย
โอเคมั้ย
กูก็ลำเอียงแต่ว่าได้
เอาหยัง
โอเคมาจับกัน
เอาละส่งให้ล้อรถ
ฮะ
ข่อยกำลังสิอันนี้อยู่
กูลำเอียงคักวะ
แต่ข่อยบ่ถือหวย
บ่เจียวดอกบักไทยเอ้ยบักฮามึง
ไปอยู่
มึงมาเจียวหยัง
นี่ครับขอคำยังไงเลยครับ
แต่หลวงพ่อเราแห่งอยู่วัดทุกมื้อก็เราเฮ็ดบุญทุกมื้อเรายังบ่ถือหวย
คำเด็กง่ายๆหรอพี่น้อง อืม
มึงเฮ็ดแตะบาปมึงสิถือหวยจั่งใด
มันกล่อง
แซ่บ
ตัวอยากนำก็อยากนำไว้ครับ เนียนอยู่นั่นแหละ
อืม
ไม่อาบน้ำให้มันหรอตัวเนี้ยมันขาวขึ้นละ
ตับไหมใช่เอาอยากขาเสื้อไหมเนี่ยครับ เดี๋ยว
จักเสียครับ
เดี๋ยวมันอยู่ไหน
อ๋อ
ครับเอา
อ๋อแต่ปลาร้า
เอาเทียม
เคยคิดว่ามันปลาร้าเลย
นี่พริกได้ครับบ่แม่นปลาร้าเด้อครับ
สวยสวย
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดปลูก
เพราะว่า
อ่า
ขาเสื้อกันพี่น้องมันจะได้ดีก็เอาดีมาใส่ขาเสื้อยังไงนะพี่น้อง
น้ำอีกบ่น่ะน้ำเลย
คือมีเด็กชม
น้ำน้ำผม อันนี้น้ำผม
คือมีเด็กลิ้นเราใช่ปะ
ขวดหนึ่งไปไหน
อิจฉาเด้
คนหนึ่งเรามีภาษาญี่ปุ่นครับ
บอกเอาเป็น
ของผมเองผมบ่ผมบ่กิน
เดี๋ยวว่าได้เปิด
ผมบ่กินตามเขา
ซื้อมา มันนี้บริซื้อมา
ดีใช่ปะมันมันทำดีใช่ปะใช่ไม่เข้มเนี่ย ว่าใช่เลยใช่ดีเนี่ย
พอดี
ฮะ
พอดี
มักจังสิเจ้
พอดีละ
เจ้
เอาก็ว่ามันคมเลย
เสียงส่วนไร
ฉันบ่ทันผมดอกแต่ว่าเอา
บ้านคมเหรอ
เอานั่นก็ได้
อันนี้ละ ไม่คม
ตามใจบักไทย
ผมไม่ละเราคมอยู่เด้
แล้วตามไปของให้เบาๆเลย
อ่า
เจ้าของผม
เอาปืนไปอ่างอีก
อืม
กินกินผมเหมือนกันว่า
เห็นว่าสมัครเด้
ได้ผมก็เอาเพียดิบ
บอกว่าได้ต้องซุกต้องซุก
ฮะ โอ้ยดิบบ่ได้ได้อยู่นี่เพียเพียน้ำเสียเขาเอาน้ำไปใส่เนาะ
เพียก็ต้องเพียก็ต้องเพียก็ต้อง เพียก็ต้องซุกกันเนาะต้ม
เออบอยเขาไล่แล้วเขาเอาน้ำที่เขาไปใช้ได้ไหมพี่ใหญ่มันจะเหม็นตัวไทยป่ะเนี่ยมันเป็นเพียเพียสดๆตัวพี่น้อง
ครับ
เพียยังกูเทียบเป็นกันเลยแต่ว่าเขาเอาน้ำเขาเอาน้ำเนี่ยครับปล่อยเขาไปได้ใส่เขาปริมาณไร ผมรู้ว่าไอ้ต้องมาต้มอีกเลยครับนี่ต้ม ใส่ข่าใส่ตะไคร้ข่าเชื้อเขาเนี่ยพี่น้อง
มันสุกเลยเคยอยู่
อืมกินแบบบ่คิดนะครับ ก็แซ่บเลย
เสียงพระเอก
คลิปนี้เท่ากับฝากไว้สนุก
ครับ
ครับผม
เนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม
นี่ครับอ่า